อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยเองหนักๆอย่างนี้ผมชอบผมสุภาพบุรุษอยู่แล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีก12 ชั่วโมงเราก็ถึงเมืองไทยกันแล้วแล้วเราก็จะรวยกันนะ
อือฮึค่ะ
โอเคค่อยๆเดินนะบันได BananaMax TV ภูมิใจเสนอ เกาะมหาสนุก อ๋อคุณคิดว่าไงเนี่ยคุณคิดว่าไอ้หมอนี่น่าจะพอรู้เรื่องไหม
คุณก็ถามเขาดูเองสิ
เอ้ไอ้อ้วนนายพอจะรู้จักไหมว่ามีอเมริกันสองคนผมไม่รู้อะไรเลยนะผมขับรถอย่างเดียวทั้งวันผมไม่สนใครหรอก ฉันหมายถึงอเมริกันสองคนที่มีเรือยอชต์จอดอยู่เผื่อนายจะนึกอะไรออกนะนี่ไป20โอ้โหเยี่ยมเลยผมนึกออกเลย มีสองคนผัวเมียที่มีเรือยอชต์อยู่ที่ท่าเรือนะเดี๋ยวผมจะพาคุณไป ไอ้อ้วนไอ้ขี้งก อ๋อ ทะเล โอเค ถึงแล้วครับ อ๋อ
อ๋อ
เขาอยู่ตรงโน้นนะถ้าคุณหมายถึงสองคนนั่นนะเขาอยู่ตรงทางด้านโน้นเลยเดินข้ามสะพานไป
สดชื่น อ๋อ อ๋อเยี่ยม
ก็ตรงนั้นเลย เรือสีขาวๆจอดอยู่
เยี่ยมไปเลย
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวค่าโดยสารผม20
ฮะ
บาทนั่นไงอ่ะนี่จะเอาอีกเหรอเนี่ยยังไงโอเคขอให้โชคดีนะ
เฮ้ย เอาไป เฮ้ย
ให้20 บาทแล้วยังไม่พอ แท็กซี่ที่นี่งกจริงๆ โอเคค่อยๆเดินนะผมว่าไม้มันผุ แดดร้อนเป็นบ้าเลย ค่อยๆวาง ระวังมันจะหก อากาศ วาง โทษทีหวัดดีเขาดกอ๋อหวัดดีผมบางพ่อมึงนะสิบูมันว่าผมล้อเล่นนะ
หวัดดีคุณผมบาง
นี่เงาะแฟนผม
อืม
ถ้าจะให้ผมเดานะ คุณคือปีเตอร์เวสต์และคุณแอนโบลอ๋อเจ๋งเดาเก่งในเขาดก เปล่าผมแค่เพิ่งท่องบทมาเท่านั้นแหละโอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันไปเกาะกูดคิดเท่าไหร่ ฉันอยากจะจ้างนายไปที่นั่นเพื่อจะไปทำอะไรบางอย่าง ถ้าคุณคิดว่า คุณจะไปหามะกรูดทองคำที่นั่นแล้วก็ ผมบอกได้เลยว่าคุณเอาเป็นว่านายคิดฉันเท่าไหร่เท่านั้นพอ ฉันต้องการแค่นั้น ถ้านายไปแล้วก็โอเคทำธุรกิจกัน ฉันอาจจะแบ่งส่วนแบ่งให้นาย พอที่นายจะเอาไปปะผุเรือได้สบายเลย คุณเชื่อเรื่องมนต์ดำไหมก็ช่างเรื่องมนต์ดำมันสิ ต้องผ่อนเรืออีก โอเคผมไป เจ๋งเจ๋งเจ๋งเลย คุณจะจ่ายผมเท่าไหร่
600พอไหม
600เลยเหรอ
600นั่นมันมากพอที่นายจะปะผุเรือเลยด้วย
อืม
โอเค
ซ้ำไป โอเค ตกลงตามนั้นทำธุรกิจกัน
อืม
ผมวิทูลส์
อ๋อยินดียินดี
ยินดีเชิญ
อ๋อ
ค่อยๆนะคุณผู้หญิง จริงงั้น เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกันหน่อยนะ
อืม
อยู่บนเรือเนี่ยจะขี้จะเยี่ยวเนี่ยมันไม่เหมือนบนพื้นดินนะมันจะ
อ่า
ครับมาอยู่กับผมนะครับกับดีเจปอนะครับคลื่น 106.5 คลื่นยามชายฝั่งสำหรับผู้คุณ
ไอ้แก่มาอยู่นี่เองเหรอ
อืม
หืม
เฮ้ย เบื่ออะไรเหรอเหรอ
คุณไม่เข้าใจอีกเหรอ อารมณ์ผู้หญิงอ่ะมันมีความต้องการ
อุ้ยเงียบได้ทั้งวันเลยเว่าเซ็งเว้ย โอ้มันจะอะไรกันนักกันหนาฮะ
คุณไม่เข้าใจหรอก คุณพาฉันมาอยู่เกาะเนี่ยเพื่ออะไรกัน
ผมบอกเคนให้คุณตั้งเช้าตั้งเย็นแล้วคุณยังไม่พออีกเหรอ
คุณคิดว่ามนุษย์เรา มันมีความต้องการแค่นี้เองเหรอ มันไม่พอหรอกนะ
อืม อ๋อ อ๋อเอาเป็นว่าคืนนี้
คืนนี้อย่างนั้นเหรอเชอะ แห้งกันพอดี นั่นคุณจะออกไปไหน
จะออกไปโบสถ์หน่อยนะ
ไปโบสถ์หรือออกไปหาผู้ชายที่ห้องแลบ ไอ้เลวคุณมันแย่มาก วันนี้คุณควรจะอยู่กับฉัน
เอาล่ะใจเย็นก่อน
คุณจะให้ฉันใจเย็นอย่างนั้นเหรอ
ผมมีธุระที่โบสถ์นั่นจริงๆนะ
วันนี้เราควรจะมีเซ็กกันทั้งวัน
คือผมอยากจะพักบ้างนะ
แล้วคุณสัญญากับฉันว่าจะมีเซ็กกับฉันทุกวันที่เกาะนี่ล่ะคุณจำไม่ได้แล้วเหรอ
คุณไม่เข้าใจนะบางทีผมเหนื่อยกับการที่ต้องคอยเอาใจคุณแล้วก็ต้องคอยปรนนิบัติคุณ
ได้โปรดเถอะฉันขอร้อง
ผมจะมีเซ็กส์ กับคุณทั้งวันไม่ได้หรอกนะ
แกก็แค่ไอ้เก๋เฒ่าที่ห่ำใช้การไม่ได้ สักวันหนึ่งฉันจะต้องออกไปจากเกาะนี้ให้ได้และฉันจะหาหนุ่มๆมาปนเปื้อฉันให้สะสม ตามหลักแล้วของที่มันเหี่ยวอย่างแก
ด่
มันก็ไม่ควรที่จะมาใช้งานต่อไปแกมันก็แค่ไอ้แก่หำเหี่ยวที่กูไม่รู้จะบรรยาย
าอย่างเดียวเลย นี่ต้องอย่างนี้ แล้วผมจะกลับมาตอนเย็น
<laughs> ไปตายซะไอ้เกย์เฒ่าไอ้ไร้สมรรถภาพทางเพศถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้ฉันจะไม่ง้อ มะเขือเผาอย่างแกอีกต่อไป เชิญแกอัดถั่วดำของแกให้สนุกเถอะ
เอาหุบปากได้แล้วนะ แล้วผมจะกลับมาประเคนให้คุณตอนเย็น
นี่คุณยังไม่ยอมแปรงฟันทั้งนั้นที่คุณกำลังจะออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอคุณด็อกเตอร์
ผมแปลงแล้วนะคุณเอาอะไรมาพูดเนี่ยฮะผมเสียความมั่นใจเลยเข้าใจไหมเนี่ยมันผมแปลงแล้วนะ
ไม่ไม่ ไม่ ไม่คุณยังไม่ได้แปรงคุณด็อกเตอร์ คุณมันน่าขยะแขยงตั้งแต่หัวจดเท้าคุณด็อกเตอร์ บักห่ากินหัวมึงเอ้ยจังแม่มึงคักมึงแน่แท้นอ
โอเคใจเย็นๆถ้ามันเงียนนักก็เบ็ดไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะกลับมาช่วยคุณตอนเย็น
เป็นอย่างนี้ทุกที แห้งอีกแล้วกู ของฉันมันแห้งจนไม่รู้จะแห้งไงอีกแล้ว
ตกเบ็ดไปก่อนนะ เงียนได้ทุกวันเลยไม่เว้นวันหยุดราชการ วิชัย
ครับ
ภรรยาผมกำลังหิวเลยไปดูแลเธอด้วยนะ
ครับครับครับได้ครับจะดูแลอย่างดีเลยครับ
อย่าหักโหมล่ะ
ครับผมครับ